ก็เลยเข้ามาจอย
ได้เลย บอกอ้าวเป็นปกติเล่นกีตาร์อันนี้ บอสนะคะบอสอายุเท่าไหร่นะรันไม่เคยถามจริงๆจัง
ๆสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ อายุ 25ครับ25ครับผม25ครับทุกคน
ๆพี่บอสสวัสดีค่ะ
<laughs>
เคยเจอแล้วแต่รันอะไม่รู้ว่า อายุมากกว่าคิดว่าเท่ากัน
อ๋อตอนนี้รันเท่าไหร่นะครับ
22ค่ะ
อ๋อโอเคก็ใกล้ๆกันครับผม
โอ้แล้วเรียกเป็นเพื่อนเลยอะพี่อะ ขอโทษค่ะ
เห็นรัน Live ตลอดเลยดูช่องสนุกมากนะดูแบบว่า
ใช่ใช่
energy ดีมากฮะ
จริงเหรอคือ
ใช่
ตอนแรกก็ Live ร้องเพลงอย่างเงี้ยเนี่ยแหละแล้วแฟนคลับเขาแบบว่า อยากให้แบบไปแบบพาไปท่องโลก
อือหือ
ภาษา TikTok แบบท่องโลกคือหมายถึงว่าพาไปเจอคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบสาว
อ่า
ๆที่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพราะว่าเราไม่ค่อย Live เพราะว่าจะตามแล้วกูรันไปไหนทำไมกูรันไม่ไลฟ์
อ๋อ
ต้อง Live ทุกวันเลยทีเนี้ย
อ๋อโอเคครับ
โอ้ยพี่เต้บอกว่าคนเหนือหล่อใช่ค่ะพี่บอสน่ารัก
เอ้ยขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับ
หน้าเด็ก
ช่องบอสนี้น้องกุลันนะครับผมก็ฝากติดตามน้องตัวนะครับน้องน่ารักมาก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ร้องเพลงได้ตัวแสดงได้ตัวฮะทำได้กูอย่างครับผม
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
เอมีน่านะคะพี่บอส
ได้เลยครับเออลืมเล่าคือตอนแรกจะน้องกุลันจะได้เล่นมาเล่น MV ของบอสแต่ว่าน้องกุลันคิวเยอะไง งานเยอะ
ไม่หนูบอกว่าวันอาทิตย์ได้ถึงมันจะฉุกละหุกแต่ว่าได้วันอาทิตย์ว่า
เกรงใจอะไรเงี้ยแบบเออมันฉุกละหุกอะเกรงใจน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็รอ MV หน้าหนูจะรอ MV หน้า
โอ้ยได้เลยครับขอเพลงเสร็จ
แต่พี่บอสโชว์เพลงพี่บอสสักหนึ่งท่อนได้ไหมคะให้ FC
ได้ได้ได้สินึงนะแต่กีตาร์ก่อนกูรันร้องสักเพลงได้ปะระหว่างบอสเตรียมของ
เพลงอะไรอะ
เพลงโกลันไงเพลงโกลันไง
อ๋อ อ๋อนั่นหนูฝากตัวหนูหน่อยแล้วกันนะคะแบบมินิซิงเกิลมินิซิงเกิล
เออผักเลยผักเลย อือหือ
เปิดละกันเปิดละกัน
เพลงชื่ออะไรนะครับของโกลันเพลงชื่ออะไรนะ
เพลงไม่ง้อหรอกค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เปิดให้ผู้สาวห้องโน้นให้ฟังหน่อย
ได้เลยครับผมจัดมาฮะ
แล้วแบบนี้ต้องคิดใหม่สักที ฉันจะให้รางวัลกับการที่ต้องทนรออยู่ตรงนี้
ได้ไป
นี่ได้ช่อดอกไม้ใหญ่
ดูแล้ว นี่ดีกว่า
ปีนี้ได้ช็อกโกแลต มากมายตอนเช้าคงก็มาส่ง DM ก็เด้งไม่หยุดโอ๊ย
จะมีท่าเต้นด้วย
ปีนี้ได้ช่อดอกไม้ใหญ่ ปีนี้ได้แก่ของขวัญ
อ่ะผิดท่า
มากมายแม้จะไม่มี
มีคนบอกสดใส
แม้จะไม่มีใคร ก็ไม่เป็นไร ฉันซื้อได้เอง ไม่เหงาหรอก
ไม่ง้อหรอก
โอ้ยสุดยอดครับ มีแต่คนบอกว่าสดใสมากๆครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะวันนี้นอนทั้งวันเลย energy เต็มมาก
ดีดมากแต่โกลันผมสังเกตแล้วชอบแบบว่า energy บวกมากนะฮะกลางคืน
<laughs> กลางคืน
ดูแล้วสนุกมากครับ
แต่กลางวันตาย
<laughs> ขอชื่อเพลงอีกทีหนึ่งฮะโกลันฝากชื่อเพลงอีกทีหนึ่ง
ก็ไม่ง้อหรอกค่ะไม่ง้อหรอก
อ่าไม่ง้อหรอกฝากทุกคนด้วยนะครับผม
อ๋อแล้วหนูขอฝากนิดนึงค่ะคือว่าไม่ง้อหรอกอ่ะมันจะมีที่ลงไว้แล้วที่มันเป็น20,000วิวอะค่ะไม่ใช่ของช่องค่ายนะคะไปดูอันที่เป็น6,000นะคะ ใช่ไหม
เอาเหรอมันมีคนอีกช่องหนึ่งเหรอ
ใช่
อื
นี่ต้องดูเป็นอันนี้นะคะทุกคนอันนี้นะคะ
ม โอเคได้ครับ ฝากเลย
เพลงพี่บอสดีกว่า
ฝากเลย ได้ครับก็ ครับบอกเพิ่งปล่อยเพลงนะครับชื่อเพลงว่าคนที่เธอไม่มีวันเสียไปครับก็ เดี๋ยวลองเล่นให้ทุกคนฟังสั้นๆ <coughs> ขอเป็นคนที่ไม่มีวันจะเสียเธอ และเป็นคนที่เธอไม่มีวันเสียไป ขอเป็นคนที่แชร์ความรู้สึก ตื่นลึกทุกมุมจะได้ไหม โอ้ ขอเป็นดาวที่ไม่จำเป็นต้องคู่ฉัน แต่อยู่บนฟ้าเดียวกันแค่นั้นฉันรับได้ หรือให้เป็น อะไร ที่อยู่ใกล้ๆเธอ อู้ประมาณนี้ครับ อู้สุดยอดมากมีมามืดด้วย
พี่บัวขอบคุณค่ะ
มีมามืดด้วย
แล้วอ่ะในเนี้ยแบบพี่สไปซ์ขอบคุณค่ะเป็นแฟนคลับหมดเลยนะ
อืม
แบบ เขาผันตัวมาเป็น นัก TikTok ตามหนู
เอาเหรอ
<laughs> จริงๆคือแฟนคลับ
ฝากเนื้อฝากตัวตัวนะครับผมฝากเนื้อฝากตัวตัวนะครับผม
ขอบคุณนะคะพี่บัวขอบคุณพี่สไปซ์ขอบคุณพี่วิตูนนะคะ
ปาดปาดเลยปาดไวมาก ก็ ตะกี้เพลงชื่อว่าคนที่เธอไม่มีวันเสียไปนะครับฝากทุกคนด้วยครับผม
ฝากพี่ๆไปปั่นวิวด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับสามารถฟังทุกสตรีมมิ่งเลยครับถ้าอยากดู MV ก็ดูได้ในยอทอนะฮะ
MV น่ารักมาก
โอ้ยขอบคุณครับ
ไม่ใช่หนูก็เถอะ
ไม่แต่ก็เกรงใจไงเกรงใจโกรันแบบว่าชวนดึกดื่นอะไรเงี้ยกูแบบว่าเออเดี๋ยวน้องจะไม่ได้พักผ่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
พี่ดีดีเดี๋ยวหนูก็
ขออีก
ขออีกเพลง หนูอยากร้องเพลงนี้
มาเลยครับ
ให้คนเหนือฟัง
ได้ครับผมขอเพลงเหนือได้ก่อ เพลงเหนือ
มันจะได้ไหมล่ะ เดี๋ยวนะ แต่เอาเป็นแบบมีคนร้องด้วยดีกว่าเขินอะ
ได้เลยได้เลยฮะ
เดี๋ยวจะไปทำ YouTube Premium แล้วนะ
<laughs>
บอกมาจะเดือนหนึ่งละ ชอบเพลงนี้มากรันชอบเพลงนี้มาก
เพลงชื่ออะไรครับ
ชอบสองเพลงจริงๆชอบไอ้นี้ยังกอยอยู่ก็ชอบ
อืม
แล้วก็ชอบไว้ใจได้กามันก็คือมันก็ อย่าพูดชื่อแอปอุ้ยขอโทษค่ะ
อ่า
เขิน แต่ก่อนแต่ไรไปเอาตังไหนกัน ห้องก็ไปด้วยกันตึงวันแสงมวนใจ พอพบหูจากสาวชาวกรุงบ่เท่าใด อายก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา ก็ไปแบบ
เหมือน
เจอคำปลากะ หูใจเพียงหน้าตาหูใจปั้นหรือเปล่า ถึงวันเป็นมีผู้ใจมาคอยเฝ้าเป็นเสืออีแล้วคงบ่ดีไปไว้ใจ เคยกินผักกาดจอบ่เคยกินพิซซ่า หากว่าจะต้องใจอยากจะได้
ถูกถูก
เปิ้นบ่ใจคนเมืองบ่เมินหากเปิ้นลาไกล อายจะอู้จะได้บ่ออก
ก็บ่ได้
ห่วงจนไอยังวุ่นวายก็แค่เพียงเสียดายหากว่าอายโดนหลอก เปิ้นก็จะอายจะได้ก็บ่บอกเป็นจะอีแล้วอายจะไว้ใจได้กา
สุดยอดมากสุดยอดมากสุดยอดมาก
ได้ไหม
ได้เลยครับสุดยอดมาก ปังมากเพราะเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะไปบอกพี่บอสเองสิคะพี่ดีดีพี
ว่าไดครับผมสวัสดีครับ
พี่เบือบอกว่าโซคิวขอบคุณค่ะ
อุ้ยร้องร้องดีเลยนะ
จริงเหรอ
accent ก็ ใช้ได้เลยครับผม
เปิ้ลกึกจะเออเปิ้ล
กึดกับอ้าย
เปิ้ลกับอ้ายเปิ้ลก็คือผู้ชายอ้ายอ้ายคือหมายถึงว่าเปิ้ลคือคนอื่นใช่ไหมคะอ้ายคือเรา
ใช่ เปิ้ลกึดกับอ้ายใช่
ชอบสาวเชียงใหม่อืมแต่หนูไม่ใช่สาวเชียงใหม่นะหนูสาวเมืองกรุง
พี่แจมบอกว่า request ขอให้หนุ่มร้องบ้าง
อ๋อพี่แจม request อยากฟัง พี่บอลลองบ้างได้ไหม
อุ้ยได้เลยครับเพลงอะไรอย่างดี ไว้ใจได้กาไหม ร้องเพลงเดิมหรือเพลงใหม่
ได้
เอ่ม
พี่บอลลองเพราะใช่ค่ะพี่บอลลองเพราะ
ไว้ใจได้กาก็ได้นั่นนะ
พี่แจ็คกรีด <laughs> คุณแม่กรีดใช่ไหมล่ะ ก็คุณแม่เมื่อวานไม่ยอมมาอ่ะ
อืมโอเค
เล่นกีตาร์ด้วย แต่ร้องเพลงเหนือโอเคหนูร้องเพลงเหนือ
แต่ก่อนแต่ไรไปเอาตั้งใดกัน เฮาก็ไปต้อยกันตึงวันแสนมวนใจ พอพบหูจักสาวเจ้ากรุงบ่เท่าใด อายก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา แค่เพียงว่ามันเจอกันไปแล้วกาหูจักเพียงหน้าตา หูใจเป็นหรือเปล่า ถึงวันเปิ้นมีผู้ชายมาคอยเฝ้าเปิ้นจะอีแล้วคงบ่ดีไปไว้ใจ
อืม
ขอบคุณครับตอนนี้ดีกว่า
พี่แดงบอกว่าแม่รักเขา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้ยแต่ว่าโกลาร้อง accent ภาษาเหนือดีมากเลย
จริงเหรออ่ะแล้วหนูมีอีกอันนึงให้ลอง
ได้เลยได้เลยจัดมาครับจัดมาเลยภาษาเหนือ เดี๋ยวภาษาเหนือคนละเพลง
เออ มันมีอีกเพลงหนึ่งค่ะแป๊บนึงนะคะคือ
อืม สวัสดีทุกคนนะครับ
โห18ข้อความแป๊บนึงนะคะ หล่อมากทุกคนไม่ชมหนูสวยมาก
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับชื่อบอสครับแฟนคลับโกลันเยอะมาก
หนูชอบเพลงนี้มาก
อืมไอ้ไอ้นี้เหรอ
พี่เบื่อชอบใช่ไหมคะเพลงนี้
หัวใจเมืองกรุงมาปะมาปรุงเนื้อวิ่งจริงไหมเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้าหัวใจมันเป็นจะได้เต้นแห้งแต่ตา น้องคอยมองแลพอละลายมองไอไปกันใหญ่กับเปิ้ลแอบฮักบ่ได้ตัวกึกจะได้บ่ฮู้ละเนอ ก็อยากให้ลองสาวเหนือดูสักกำจะลำบ่ลำถ้าบ่ลองก็บ่ฮู้
<laughs>
จะไปฟังกำคนอื่นว่าจะอันจะอีให้อยากให้ดีตัวไอ้นี้ต้องลองดู ก็ว่าจะเป็นนินมานแสงสว่างกลางเวียงพิงก็ว่าจะเป็นริมปิงบอกมาจะพาไป ให้เธอลืมแสงไฟจากเมืองศรีวิไลคือไอปิกไปลองกึกทบทวนดู
โอ้ยเพอเลยเพอเลย โอ้ยขอบคุณพี่ลิลลี่นะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ลิลลี่มากค่ะ เฮ้ยแต่ว่าของโกลันมันเป็นเวอร์ชันแปลงด้วยนะเดี๋ยวว่าลองเวอร์ชันผู้ชาย
จริงเหรอจริงๆมันเป็นเวอร์ชันแปลงเหรอคะ
เมื่อกี้เวอร์ชันผู้หญิงใช่ มัน มันเปลี่ยนคำบางคำครับ ใช่
อ๋อ ขอบคุณค่ะพี่บัวขอบคุณค่ะ
โอเคเดี๋ยวลองร้องให้ฟัง แม่หญิงเมืองกรุงมาป้ามาปลงนะเวียงเชียงใหม่เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้าหัวใจมันเป็นจะได้เต้นแห้งตั้งแต่ ถ้ากอยมองลาพอแลแล้วมองน้องไปกันใหญ่ก็เป็นแนวพักบ่ได้ตัวกึดจะได้บ่ฮู้ละแน่ ก็อยากคือลองบ่าวเนื้อดูสักกำ จะลำบ่ลำถ้าบ่ลองก็บ่ฮู้ จะไปฟังกำคนอื่นว่าจะอันจะอีถ้าอยากให้ดีตัวน้องนี้ต้องลองดู บ่ว่าจะเป็นนิมมานแสงสว่างกลางเวียงพิงก็ว่าจะเป็นริมปิงบอกมาจะพาไปให้เธอลืมแสงไฟจากเมือง
ชีวิต
ศรีวิไล
ไป
ลองพลิกไปลองคิดทบทวนดู <laughs> ขอบคุณครับ อุ๊ย
แฟนคลับชอบ
เอ้ยขอบคุณครับอุ้ยขอบคุณพี่ลิลลี่นะครับ
คือ แฟนคลับปกติอะหนู
<laughs>
คือปกติอะหนูจะแบบว่ามีแฟนคลับผู้ชายค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วตอนเนี้ยแบบอยู่ดีก็แบบว่าก็มีผู้หญิงด้วยแต่ว่าตอนเนี้ยแฟนคลับพี่ผู้หญิงก็คือบอกว่าเสียงละมุนมากโกรันพี่รักเขาแบบมารักคุกบ่อยๆนะอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากครับ มันมีอีกเพลงหนึ่งโกลันต้องลองไปฟังตอนนี้กำลังดังบอสเห็นคนขอเยอะมากชื่อเพลง
I love this song
อะละอะละ อสระอะลอลิงสระอะ อสระอะลอลิงสระอะ
ละเหรอ
ใช่ครับ
เป็นเพลงเหนือเหรอ
เหนือครับผมช่วงนี้หันคนขอบอสบ่อยแต่ว่าเพราะเพราะดีครับลองไปฟัง ขอบคุณพี่ลิลลี่มากนะครับ
อุ้ยแป๊บนึงนะ ไม่ซี
ขอบคุณพี่บัวนะ
อายอะ แป๊บนึงนะขอเวลา
ทำไมเราไม่พรีเมียม
เพลงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับลองฟังน่ารักมากเพลงนี้
อะละอะละ
ใช่
ให้พี่บอล จริงเหรอหนูฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะอย่ามีแฟนคลับผู้หญิง
อ้ายเป็นบ่าวละปูนเมืองบุญเมืองเก่า ไปหลงฮักและสาวเวียงพิง
อืมน่ารัก
อ้ายอยากจะมีเธอไว้แอบอิงสาวเวียงพิงช่างงามเหลือใจ
อืม
อ้ายอยากจะถามตัวมีแฟนแล้วกาก็พอหน้าตา
เพลงน่ารักจังเลย
บ่หล่อเต้าใด
ให้พี่บอลร้อง
มีแต่
<laughs>
ใจดวงนี้ที่ให้ไป
พี่บอลร้องให้ฟังได้ไหมคะ
ไว้
ได้ครับได้ครับแต่ว่าก็บอกค่อยได้เหมือนกันนะเพิ่งคือบอสเพิ่งได้ยินประมาณแบบว่า3-4วันนี้เพราะว่ามีคนขอเยอะอะไรนี้ก็เลยลองไปฟังดูใช่ครับ
เพิ่งแกะ อืม น่ารักเดี๋ยวหนูรอเวอร์ชันผู้หญิงก่อนเดี๋ยวรอเขาแกะก่อนนะ
ได้เลยครับเดี๋ยวเราลองมันนึง เนี่ยอ๋อเมื่อกี้มีคนแซวบอสว่าทำไมโกรันไม่พรีเมียมบอสก็ไม่พรีเมียมเหมือนกัน
<laughs> เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะปกติเราไม่ค่อยพรีเมียมกันหรอกค่ะ
โอเค อายเป็นบ่าวละปูนเมืองบุญเมืองเก่า ไปรักสาวเวียงพิง อายอยากจะมีเธอไว้แอบอิงสาวเวียงพิงช่างงามเหลือใจ อายอยากจะถามตัวมีแฟนแล้วกะก็พอหน้าตาอายบ่เล่าบ่หล่อเท่าใด มีแต่หัวใจดวงนี้ที่ให้ไปเก็บเอาไว้เพื่อตัวคนเดียว อะละอะละมันเป็นจะได้มันเจ็บหัวใจดวงน้อย ก้อยหาน้องคนงามกู้วัน อะละอะละมันเป็นจะได้ไหมยะหัวใจไอ้ไว้สั่น หัวใจบ่มีประกันจะยะจะได้ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
คือตอนเนี้ยที่หนูอะ ที่แบบหัวเราะไม่ใช่อะไรนะคะ
อืม
คือ FC อะ พี่ผู้ชายพูดว่า ขออ่านแป๊บนึงหนูลืม ฉันรักเขา
โอ้ยขอบคุณครับ
พี่แซบ พี่แซบ แล้วก็ มีคนกรี๊ดแล้วบอกว่าพี่แจบอกว่าพี่บอลร้องให้เราแน่ๆเลย แล้วก็พี่โอไทย เขา รักเขาว่ะเดี๋ยวให้แม่ไปขอ
บอกมีแฟนยัง
พี่บอสมีแฟนหรือยัง นิ่งไว้พี่แจมมาขึ้น Live คู่พี่บอส <laughs> มีใครอัดคลิปไหมตอนนี้ สาวขาหื่นขอเสียงหน่อย ตายสงบศพสีชมพู
พี่บอลเขาถามว่า
ขอบคุณนะครับคนชมโกรันก็เยอะเหมือนกันนะ
จะ
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่แต่คนบอกว่าน้องน่ารักมากน้องเสียงเพอ เมื่อไหร่จะมีฟีดร้องด้วยกันเต็มเลย
สาว ห้อง เดี๋ยวชวนเดี๋ยวจะมีทำเป็นแบบ ของที่ค่ายเดี๋ยวจะชวนขออนุญาตชวนนะคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวว่าก็จะทำเพลงเหนือเหมือนกันครับเว้ย
ชวนไปก่อน
ว่าเอาจริงๆว่ากำลังหาผู้หญิงเหมือนกันเพราะว่า หาคนที่แบบร้องภาษาเหนือแล้ว แบบว่าดีแบบว่าถูกถูกค่อนข้างยากเออแต่ว่าฟังกันแล้วโอเคมากครับใช่ใช่ครับผม
อันนี้อ่ะ นี่ถ้าพูดแล้วแล้วพอเห็นคลิปปุ๊บไม่ใช่หนูนี่คือ หนูจะไม่รับอีกเลยนะไม่รับไลฟ์
ไม่ไม่ ยังไม่ได้ชวนใครเลย
<laughs> หนูจะไม่รับ Live นะ
พรุ่งนี้ก็พี่จะไปแปลงเพศแล้ว
เดี๋ยวน้องผู้หญิงเหมาะกับเพลงเหนือมาก
พี่จะไปแปลงเพศเลยเหรอ
หรอ
ช่วยด้วยแฟนคลับหนูตลกไหมคะ
นะครับกุลาน่ารักมากบอสดูตลอดสวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับผมได้ยินเสียงคุณแม่ตลอดเลยเวลาเข้ามาดู
อะไรนะ อะ
ไม่ไม่ไม่เอาไม่พูด
พี่บอสขอบคุณนะเดี๋ยว
ได้ครับ
ถ้าชนแบบขึ้นพร้อมกันเดี๋ยวรันขอไปบ้าง
ได้เลยได้เลยครับไปเจอกันบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายนะคะ โอ้ย โอ้ยแต่หนูเห็นพลัง FC ผู้หญิงอ่ะหนูชอบอ่ะ
เปล่าแม่ไม่ได้ชอบเขา
แม่จะบอกว่ายังไงแม่ก็ให้พี่ตาอูเป็นที่หนึ่งอยู่ดี หนูจะบอกให้
แม่ชอบพี่นนท์ที่หนึ่งต้าอู่ที่สา
พี่ อ่ะแล้วใครที่สอง
ม พี่เจฟ
<laughs> แต่ละคนเนี่ยแหละทุกคนเล่นของสูงเนี่ยของสูงของจริง ร้านพี่รักเขา เป็นไงล่ะเอาหมายถึงชอบเสียงค่ะที่แม่ชอบคือชอบเสียง พี่แจมหล่อใช่ไหมล่ะ
ก็พี่เบื่อยังไม่ได้ร้องให้แม่ฟังสักเพลงเลย
พี่เบื่อร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อยได้ไหมพี่เบื่อหนูบอกว่าอยู่ แม่ชอบพี่เจฟจำได้ใช่ พี่นนท์คนแรกเราก็ลองมาพี่เจฟแล้วก็พี่ต้าอู๋